พบกันอีกแล้วนะครับในช่องของ O Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมได้ กล่อง Majorette Tune Up นะครับซีรีส์2นะครับกล่องใหม่มาอีก1กล่องนะครับ ที่จะมารีวิวให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ กล่องนี้นะครับ จะเป็นตัวซีรีส์2เรามาดูรหัสกันนะครับ รหัส BK36 นะครับ เรามาดูเลยนะครับว่า BK36 นะครับ ด้านในนะครับจะเป็นรถอะไรนะครับ เพื่อนๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาแกะกันเลยครับ BK36 ก็ขับไปซื้อที่ 7-Eleven นะครับ ก็ ไปเจอมากล่องหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่ตู้แดงนะครับไม่มีใครซื้อนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาเลยนะครับเพราะ BK36 ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นรถอะไรนะครับ เรามา ลุ้นการ์ดกันก่อนนะครับ ว่าเป็นรถอะไร เป็นตัวคูนะครับทุกคนเป็นรถ Audi R8 Coupe นะครับ โฟกิฟนะครับ โอ้โห สีแดงคูเป้สวยงามจริงๆนะครับ เรามาแกะดูด้านในรถจริงๆกันเลยนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคออกแล้วนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลยครับทุกคน สีแดงนะครับ ด้านข้างประตูเป็น Audi Sport นะครับ ล้อแม็กสีขาวนะครับ โอ้โห สีแดงสวยงามมากๆเลยครับ เรามาดูดีเทลรายละเอียดกันนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็น ตัวสปอยเลอร์หน้านะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็จะมีโลโก้ Audi นะครับ สกรีนสติกเกอร์สีขาวนะครับ เป็นแถบคาดนะครับ เป็นหลังคารถด้านหลังแล้วก็ด้านฝากระโปรงหน้านะครับ ด้านข้างก็จะเป็น Audi Sport นะครับ ด้านหลังก็ให้รายละเอียดมานะครับ ก็เป็นโลโก้ Audi ที่ตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ สปอยเลอร์ท้ายนะครับ มาดูใต้ท้องกันนะครับทุกคน ใต้ท้องก็ Majorette นะครับ Made in Thailand นะครับ อันนี้1:58นะครับ1:58แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า Audi R8 นะครับ มาด้วยรหัส BK061221 นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆเลยครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆ มีทั้งหมด 18 แบบนะครับ ใน Tune Up Series 2 นี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่า Majorette Tune Up เนี่ยนะครับ ทำมาออกมาไม่ผิดหวังจริงครับ โดยเฉพาะซีรีส์2ครับ สวยงามมากๆ ผมบอกเลยว่ารายละเอียดอะไรเนี่ย เก็บงานเก็บรายละเอียดมาอย่างดีเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ สวย ผมไม่ชอบเลย เรามาดูนะครับว่า เขาให้ชุดแต่งด้านในเป็นอะไรมาบ้างนะครับ ต่อไปมาประกอบล้อกันนะครับ ไปหาเก็บสะสมกันได้นะครับ เพื่อนๆ ส่วนสำหรับผมนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบครับ หรือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ เน้นหาด้วยตัวเองนะครับ เจอด้วยตัวเองกี่คันก็ซื้อนะครับสำหรับคันที่ไม่ซ้ำนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของผมก็ถ้าเจอทุกคันก็ซื้อทุกคัน แต่ถ้า เจอแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ผมจะไม่ไป CF นะครับ ก็จะเจอด้วยความบังเอิญมากกว่านะครับ จะ เล่นแบบนี้มากกว่านะครับ โอ้โห เมื่อใส่ยางแล้วนะครับทุกคน โอ้โห หล่อมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมากๆเลยครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้นั่นเลยครับ BK36 คันนี้นะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับทุกคน อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราใส่ยางใส่ชุดแต่งที่เขาให้มานะครับ มันจะทำให้ตัวรถโดดเด่นขึ้นแล้วก็ มี two-tone มีมิติ มีความเป็นสปอร์ต มีความเป็น rare มากขึ้นนะครับ โอ้ สวยจริงๆนะครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับ เพื่อนๆที่ 7-Eleven นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HO CHANNEL ด้วยนะครับ ถ้าผมได้รถ อะไรมาใหม่ๆนะครับ จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ